สวัสดีนะทุกคน อันนี้เมื่อวานที่เราลงไว้ เจ๊มอยมาเฉลยแล้วนะ แล้วข่าวช่องแปดก็เอาไปลงแล้วด้วย เนื้อหาก็เหมือนที่เรารู้ๆกันอยู่นะทุกคน ถ้าใครยังไม่ดูก็ตามไปดูกันได้นะ แล้วคุณเขาก็มีถ่ายงานด้วยนะทุกคน แขกรับเชิญเป็นหลานสาวแท้ๆเลยนะ โตมากสวยด้วย เราคิดว่าคอนเทนต์น่าจะประมาณว่าให้หลานๆมาฮิวใจคุณอานะทุกคน ยังไงก็รอติดตามกันด้วยนะ
Be the last one out to get the dough. No way. Not one of you bucket headed hoes. No way.
ส่วนอันนี้คือ เอ็ม วี ของเพื่อนจากนาทุกคน
ไม่ไหวก็อย่าฝื
จะออนวันนี้เก้าโมงนะ ยังไงก็ไปปั่นวิวด้วย
นถ้าเธอทำให้ใจเจ็บ ฉันควรพอและควรเข็ด
ส่วนคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะ
พอเธอไม่ได้รั้งฉันไว้ตัว
บ๊ายบาย